โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดตัด <laughs> แม่ เปิดเปิดนานหน่อยไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องไตเติ้ลนะครับอยู่กับผมเติ้ลนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาพากย์เกมมวยปล้ำโอ้โห เกมนี้ไม่ได้พากย์นานแล้วครับเกม SmackDown ภาคแรกนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นนะครับในหมวดของ แมตช์ธรรมดาครับแหม เกือบคิดนานไปนึกว่าผมจะ เล่นในหมวดของ hardcore บ้างกรงเหล็กบ้างวันนี้ไม่ครับ วันนี้ปล้ำในรูปแบบปกติครับ วันนี้ใช้ เอ ไอ เล่นนะครับวันนี้ผมไม่เล่นดีกว่า นะ วันนี้นะครับผมก็จะมา พากย์เกมมวยปล้ำศึก SmackDown นะครับโอ้รู้สึกว่าเพลงมันจะดังไปเนาะ เอาลดเสียงนิดนึง วันนี้นะครับผมก็จะมาพากย์มวยปล้ำครับ วันนี้ใช้ชื่อธีมว่า หรือชื่อคลิปนะครับว่า ศึกขวัญใจคนใหม่เจอกับขวัญใจคนเดิมแหม แน่นอนว่าขวัญใจคนใหม่ก็คือเดอะร็อกครับ นี่ครับเดอะร็อก เจอกับสโตนโคลสตีฟออสตินนะครับ จะให้ปล้ำในศึก ศึกอะไรดีครับ อ่า อ่ะศึกนี้แล้วกัน WrestleMania ครับนี่ ไม่มีการจับเวลาด้วยอ่า แต่ผมลืมอะไรบางอย่างครับ ลืมปรับเป็น ระดับความยากก็เอานี่เลยระดับความ hard เลยครับ ระดับ hard เลยต้องใช้ระดับความยากเอาให้เก่งที่สุดเลยครับ เอ ไอ ได้ใช้เต็มที่มา คอมคอม versus คอมก็คือ เอ ไอ นั่นแหละ อ่ะ The Rock ครับ The Rock อ่ะเอาแค่นี้พอ ส่วน Stone Cold อ่ะ นี่ครับปล้ำในศึก WrestleMania นี่ครับใช้ฉาก SmackDown เลยนี่ WrestleMania ครับฉาก SmackDown อ่ะมีน็อกเอาท์ด้วยเหรอไม่เอา อ๋อมีการชิงแชมป์ด้วยครับอ่า เลือกชิงแชมป์แล้วกัน อ่ะเปิดตัวนักมวยปล้ำครับ มาแล้วครับ The Rock อ๋อ Stone Cold เป็นแชมป์นะครับ Stone Cold เป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ไป ตัดที่ภาพของ Stone Cold บ้างครับ เปิดยาวไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นี่ครับแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ครับ Stone Cold Steve Austin ครับตัดเลย อย่าเปิดเยอะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอาแล้วครับเริ่มปั้มแล้วครับ Stone Cold มาถึงก็เล่นงานก่อนเลยครับ เวียงมา จะเตะอ่ะเตะมั่วอะไรนี่ครับ The Rock จับรวบเตะเสร็จ The Rock จับ slam ลงไป อีกทีหนึ่งครับไม่หนำใจ slam อีกหนึ่งรอบ Stone Cold ม้วนหน้ามาศอก slam ครับโดย Stone Cold กระทืบซะเลย นี่เหรอขวัญใจใช่ไหมนี่ครับขวัญใจคนเดิมบอกสั่งสอนซะหน่อย ใส่ slam อีกแล้วโอ้โหนี่ใส่แต่ slam อย่างเดียวครับสงสัยรักพี่ตูนครับแม่ ใส่ slam เยอะไปหน่อยอ่านี่ครับ The Rock บอกใส่ slam บ้าง เนี่ย Stone Cold เตะครับแล้ว The Rock เตะตาม Stone Cold ข่วนหน้าครับเอาเวียงเด้งมา อ่าเวียงอีกรอบหนึ่งอาจเคยมาเคิล อ่าเวียงอีกนิดนึงเสริมแรงมา ข่วนตา ตามด้วย suplex ครับ แล้วก็ sidewalk slam ครับโดย Stone Cold ดี ดี ที ครับแหมโดย The Rock ครับ อ่าเตะครับต่อย ดี ดี ที ครับโดย The Rock อีกทีหนึ่ง คราวนี้ slam ครับ จะหลัดเท้ากระทืบแต่ Stone Cold หลบได้ข่วนลูกตา นี่ครับ neckbreaker ครับ โดย The Rock และใส่ sleeper hold ครับ อ่าแล้วข่วนตา อ่าโดน Stone Cold ใส่ sidewalk slam อีกทีครับโอ้โห เดี๋ยวเราไม่ยอมมาใส่ slam บ้าง ดี ดี ที ครับ อ่าเหมือนเจ็บขาด้วยครับเจ็บหัวเข่า อ่า Stone Cold บอกไม่ยอมมาตุ้ยท้องเสร็จจับโยกขึ้น slam ลงไป อ่าต่อยต่อย ต่อยเสร็จแล้วทุบครับทุบ กระทืบ อ่าเดี๋ยวใส่ sidewalk slam คือคู่นี้ผมเคยพากแล้วนะครับในเวอร์ชันของเกมบอย มาคราวนี้มาในเวอร์ชันของ พี เอส วัน นะครับ ตอนนี้ถ้าดู ค่าพลังนะครับ Stone Cold เหมือนจะดีกว่านะครับต่อยนิดเดียวนี่ใส่ท่าไม่ตายได้แล้วโอ้โหเตะ โอ้ The Rock นี่ลอยไปเลย แต่ทุบครับโดย The Rock ทำไงต่อ โอ้โหไหล่กระแทกนี่ โอ้ย ถีบครับโดยเดอะร็อกแต่ถีบหน้าเลยครับแม่ แล้วก็ทุบต่อครับ นี่เนี่ยโดนถีบครับ เดอะร็อกมันไม่ยอมครับทุบหลังครับทุบในแน่สโตนโคปวดหลังครับเลยทุบซะ อ้าวแล้วครับสโตนโคไม่ยอมแล้วเว้ยนี่ต่อยต่อยต่อยนี่แน่ ขย้ำแล้วต่อยครับ เอาที่สนามใจครับแม่นี่แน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 ่โอ้โห แล้วตามด้วยใส่ stunner โอ้โหตัวปิวเลยครับทีนี้ กดครับหนึ่ง สอง สามโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วเป็นสโตนโคสตีฟออสตินนะเป็นฝ่ายชนะและป้องกันแชมป์ไปเรียบร้อยครับโอ้โห ใส่ stunner เดอะร็อกครับ เดอะร็อกนี่ตัวปิวไปเลยครับแหม ก็จบแล้วนะครับคู่นี้ครับโอ้โหเรียกว่า ไม่เน้นต่อยครับเน้นใส่ท่าอย่างเดียวครับแหม ก็จบแล้วนะครับคู่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไตเติ้ลด้วยนะครับวันนี้อาจจะจบเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าหากว่าผมไม่ได้เล่นนะให้ เอ ไอ ครับทั้งสองเล่นกันเองเนี่ย มวยปล้ำจบเร็วนะครับต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับจบเร็วนะ โอเคครับวันนี้ จบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับจากช่องไตเติ้ลเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ